ได้เวลาออกไปหากินของพวกเพิ่นแล้ว มิ่มมิ่มเนาะ โตมิ่มเนาะ คนลาวเอิ้นโตมิ่ม คล้ายๆ โตเผิ้ง แต่ว่าโตน้อย น้อยกว่าโตเผิ้งเนาะ โอ้ กล้องข้อยนี่ กล้องข้อยรู้สึกว่าจะไปแล้ว เบิ่งดูว่าเพิ่นสิออกไปหากินจักนาทีเนาะ จึงสิเข้าฮังคืนเนาะ จะออกช่วงเช้า ช่วงเที่ยง แล้วก็หัวค่ำเนาะ ตามสังเกตนะ ก็อยากฮู้คือกันอยู่ว่าฮังใหญ่ส่ำใดเนาะ อยู่ลุ่มเนาะ คันว่าอยากเอาน้ำผึ้งนี่ก็เอาได้ แต่ว่าบ่เอาเนาะ ปะให้เพิ่นอยู่ จักหน่อยออกพรรษาเพิ่นก็ไปแล้วเนาะ มันก็มีแต่เมือง มีแต่เฮือนผู้เฮือนคนเนาะ ป่าไม้ก็ตัด เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานหมดแล้ว ก็บ่มีหม่องอยู่ เพิ่นมาอยู่ก็ให้เพิ่นอยู่ อยู่แล้วฮอดยามเพิ่นไปก็ไปเอง ปีหน้าก็มาอยู่ใหม่อีกได้นี่ ก็เคยมาอยู่นะ เนี่ยเริ่มสิเข้าเบิดละ เริ่มสิเข้าเบิดละ สบายดีเนาะ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ สบายดี พี่น้องชาวยูทูบทั้งลาวและทั้งต่างประเทศเนาะ ฝนตกอยู่บ่ทางพุ้นเนาะ อันนี้หาตกคู่เมือบคู่มื้อเลย เครื่องนุ่งก็บ่แห้ง ตกทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อ เครื่องก็จนเน่าจนบูดเนาะ เครื่องนุ่งก็บ่ได้ซักเลย ตกทุกวัน ทุกวัน ตกแล้วมาแดดตอน 4 โมงเนาะ มาแดดตอน 4 โมงก็เครื่องก็บ่แห้ง แดดอ่อนๆ หนึ่ง บ่ฮู้ว่ามื้อใดจะแดดเปรี้ยงป้างเนาะ เด้เนาะ เริ่มเข้าละ เริ่มเข้ามาละ เริ่มเข้าสิเบิดแล้วเนาะ เริ่มเข้าสิเบิดละ ออกไปหาเกสร เกสรมาเฮ็ดน้ำผึ้ง น้ำผึ้งมิ้ม น้ำผึ้งมิ้มนี่จะเป็นสีดำเนาะ น้ำผึ้งเผิ้งอาจจะเป็นสีเหลือง น้ำผึ้งของมิ้มนี่มันจะออกดำๆ หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็จะบ่หอมเท่าน้ำผึ้งของเผิ้งเนาะ ชุดก่อนน่ะ ถ่ายคลิปอันเผิ้งใหญ่มาอยู่ค่ะ ไปแล้วเด้เนาะ ไปแล้ว เผิ้งใหญ่มาอยู่ค่ะ อยู่บ่ได้ดนซ้ำ ไปแล้ว เป็นเผิ้งใหญ่เลยเนาะ เขาเอิ้นบิ๊ก บิ๊กอีหยังวะ แบบว่าพันธุ์ใหญ่สุดหั้นนะ เผิ้งพันธุ์ใหญ่สุด อยากส่ำๆ ตัวนั่นเลย ตัวต่อหัวเสือเลยนะ เริ่มเข้าฮังแล้วเนาะ เริ่มเข้าเบิดแล้วเนาะ อ้าว ก็บ่มีหยังถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง ก็ถ่ายตัวเผิ้งนี่แหละเด้อ ขอบใจหลายๆ ทุกคนที่เข้ามากดติดตามและกดรับชมช่องของเฮาเนาะ ขอบใจหลายๆ ขอให้ทุกท่านจงเจอแต่ความโชคดีเนาะ มื้อนี้ก็เลขหวยลาวออกไอ้มื้อนี้นะ หวยลาวออก หวยลาวออกแต่ก็ซื้อตลอดเนาะ เลขเผิ้งนี่เนาะ ตัวนิ่มแต่ว่าซื้อเลขเผิ้งเนาะ ซื้อตลอดแต่ก็บ่ออกจักเทื่อ ทำงานเอาดีกว่านะทุกคนเนาะ ทำงานหาเงินทำงาน อ้าว ขอจบคลิปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ขอบใจหลายๆ ที่เข้ามารับชมและเข้ามากดติดตาม แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันเนาะ ตลอดมา ขอบใจหลายๆ หมดทุกคนเนาะ ทั้งคนลาวและคนต่างประเทศเนาะ และพี่น้องชาวไทยก็ขอบใจหลายๆ เด้อ ที่อยู่เคียงข้างกันเรื่อยมาเนาะ ขอบใจ ขอบใจ